สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 จะมานำเสนอผลงานเด่น ได้แก่ โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและการตลาดโคเนื้อสุรินทร์วากิวครบวงจร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้เกษตรกรสำหรับโครงการนี้จะมีรายละเอียดและความน่าสนใจแค่ไหน ไปรับชมพร้อมกันค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 ได้รับมอบหมายจากกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร หรือกองทุน FTA ในการติดตามโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและการตลาด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของเกษตรกร ในปีงบประมาณ 2565 ได้ดำเนินการติดตามโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและการตลาดโคเนื้อสุรินทร์วากิวครบวงจร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้เกษตรกร ของวิสาหกิจชุมชนโคขุนสุรินทร์โกเบครบวงจรตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับการสนับสนุนเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย จากกองทุน FTA กว่า 21 ล้านบาท ระยะเวลาโครงการ 10 ปี โดยในปี 2565 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 ได้เริ่มติดตามประเมินผลโครงการเป็นปีแรก ผลจากการติดตามการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนเป็นรายไตรมาส พบว่าสามารถนำโคเข้าขุนได้ครบ 240 ตัวต่อปี ซึ่งเร็วกว่าเป้าหมายที่กำหนด และการบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
จากที่เราได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุน FTA นะคะทำให้กลุ่มวิสาหกิจของเราเนี่ยสามารถผลิตโคออกสู่ตลาดได้เพิ่มขึ้นปีละ 240 ตัว ซึ่งการเพิ่มขึ้นของจำนวนโคเนี่ยทำให้เรามีขีดความสามารถในการแข่งขันก็คือสามารถได้ลูกค้าที่เพิ่มจำนวนขึ้น แล้วก็ทำให้เราผลิตโคที่ ออกสู่ตลาดได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาติดตามไตรมาสเลยนะคะ ก็มาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆ มาให้คำแนะนำของเราในเรื่องของหลักๆเลย คือมามองแล้วก็มาคุยร่วมกันว่า ภาพที่ทางเจ้าหน้าที่มองกลุ่มเกษตรกรมีจุดไหนที่ยังอ่อนด้อยอยู่ที่จะต้องเสริมนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณกองทุน FTA นะคะ ที่ให้โอกาสเกษตรกรเราได้เข้าถึงกองทุนนี้ และที่สำคัญนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ได้มาให้คำแนะนำกับเกษตรกรของเราเนี่ยทำให้โอกาสที่เกษตรกรจะสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง แล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดของโคเนื้อคุณภาพสูงเพื่อทดแทนการนำเข้า ทำให้อาชีพเกษตรกรของเราสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 เล็งเห็นประโยชน์และโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ จึงประชาสัมพันธ์และขับเคลื่อนการขอรับการช่วยเหลือจากกองทุน FTA ของกลุ่มเกษตรกร ในการประชุม SCP และอพกระดับจังหวัด ซึ่งได้รับความสนใจจากหน่วยงานและเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมาก รวมถึงการให้คำปรึกษาและข้อคิดเห็นสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการขอรับการสนับสนุนจากกองทุน FTA ในระดับจังหวัด
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนายอนุพงศ์สุสมิทธิ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญว่าจะทำไงให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ย ได้ปรับโครงสร้างทางการผลิตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับเขาได้เนี่ยก็มีกองทุนนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรา จังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ได้เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรเข้ามาร่วมนะครับเพื่อจะกู้เงินกองทุนนี้ไปปรับโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เราได้เคยร่วมกันพิจารณาในหลายครั้งนะครับแล้ววันนี้ก็มีการพิจารณาในส่วนของ กลุ่มเกษตรกรนะครับเกษตรพอเพียงบ้านหนองตะเพ็งหนองตะเพ็งอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับก็ได้เข้ามาเพื่อให้คณะอนุกรรมการการพัฒนาการเกษตรนะครับและก็สหกรณ์ของระดับจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยร่วมกันพิจารณานะครับแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรเองเนี่ยก็จะมีสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรลงมาช่วยแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรครับ มั่นใจนะครับว่าถ้าท่านพร้อมเนี่ยแม้ จะทำการผลิตนะครับทั้งด้านการเกษตรการปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยทางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยยินดีนะครับโดยหน่วยงานของกระทรวงเกษตรทุกหน่วยงานเลยจะลงไป ร่วมมือกับท่านไปทำงานร่วมกับท่านเคียงคู่กับท่านแล้วก็ นำเสนอโครงการนะครับผ่านขั้นตอนต่างๆจนส่งไปถึงกองทุนเพื่อพิจารณาให้ได้ครับถ้าเราตั้งใจมั่นใจเนี่ยเชิญชวนเลยครับมากองทุนนะครับเพื่อ พัฒนาการปรับโครงสร้างทางการผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน FTA เนี่ยมากันให้เยอะๆนะครับถ้าท่านคิดว่าท่านมีความพร้อม
นอกจากการประชาสัมพันธ์และขับเคลื่อนในหน่วยงานภาครัฐแล้ว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 ยังได้รับฟังความคิดเห็นของอาจารย์จากสถาบันการศึกษาในพื้นที่ ในประเด็นการใช้ประโยชน์จากกองทุน FTA สำหรับการทำงานวิจัย เพื่อสร้างขีดความสามารถการแข่งขันให้เกษตรกร
โดยศูนย์วิจัย BCG เพื่อเศรษฐกิจชนบทยั่งยืนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี เรายินดีที่จะเป็น Think Tank นะคะ เพื่อที่จะ create นวัตกรรม หรือนำนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยเนี่ยไปสู่เกษตรกรนะคะ ซึ่งโครงการ FTA เนี่ยน่าจะเป็นโครงการที่เชื่อมโยงให้มหาวิทยาลัยไปเจอกับเกษตรกรนะคะเป็นกองทุนที่มาเชื่อมเราเข้าหากันนะคะ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาเกษตรกร พัฒนาทักษะเกษตรกรไปสู่ทักษะใหม่ๆ เปลี่ยนจากเกษตรกรดั้งเดิมเป็นผู้ประกอบการเกษตรกร หรือเราเรียกว่า agripreneur นะคะอาจารย์คิดว่ากองทุน FTA เนี่ยจะเป็นตัวจุดประกายสำคัญ ที่จะทำให้เราพัฒนา Ecosystem หรือระบบการพัฒนา เกษตรแบบดั้งเดิมเนี่ยไปสู่เกษตรแบบสมัยใหม่นะคะที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีอยู่มีกินแล้วก็หลุดพ้นจากความยากจนนะคะ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 ได้มีการประชาสัมพันธ์กองทุน FTA เพื่อให้คำแนะนำแก่กลุ่มเกษตรกร ในการพัฒนาศักยภาพการผลิตและการตลาด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันต่อไป